สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของพี่ทอพารวยนะครับ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายพี่ทอพารวยนะครับ ให้ FC ทางช่องนะครับผมเนาะ วันนี้วันแรงงานครับ วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 นะครับ พรุ่งนี้วันเลขออกครับผมเนาะ พา FC ทางช่องครับผม มาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าครับ พี่ทอพารวย งวดที่แล้ว ผมดูก่อนนะครับ งวดที่แล้ว งวดที่แล้วครับ ล่าง 0 กับ 1 ไม่มานะครับผมเนาะ บน 1 กับ 8 ไม่มาครับ แต่ว่างวดก่อนครับผมเนาะ ให้ 7 กับ 8 ครับ จับคู่เข้าที่ 8778 นะครับ นี่ครับ 1 เมษาครับ เข้าที่ 7887 ครับ ส่วน 16 เมษาไม่เข้านะครับผมเนาะ งวดนี้ได้มาแล้วครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ ทุกเซียนทุกอาจารย์ในช่องผมนะครับ ที่ส่งแนวทางมาให้หรือว่าที่โทรมาให้แนวทางครับผมเนาะ หรือว่าใครอยากวางแนวทางทางช่องผมก็สามารถจัดเก็บเบอร์ลงเครื่อง ทักไลน์มาที่ 065 241 7438 นะครับ มาก่อนอื่นครับ มาเน้นย้ำของปู่วัดป่าก่อนดีกว่า ปู่วัดป่านะครับ ให้มา 818 แล้วก็ 918 นะครับ ให้มาแค่ 2 หางนี้ครับผมเนาะ ผมตัดเล่นให้ FC ทางช่องเองนะครับ 98 ครับ 18 ครับ นี่ครับ แล้วก็ 91 ครับ แล้วก็ 88 นะครับ ผมตัดเล่นให้ FC ทางช่องเองนะครับผมเนาะ นี่ครับ เน้นที่ 18 นะครับ เพราะว่าปู่ให้มาแค่ 818 แล้วก็ 918 นะครับ ปู่วัดป่านะครับ FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ ส่วนของเลขของพี่ต่าย อ.ลับแลนะครับ ชุดล่างที่เข้างวดที่แล้วนะครับผมเนาะ ให้ 58 นะครับ เลขออก 85 พี่ต่ายบอกมานะครับเนาะ ได้พรุ่งนี้นะครับ ได้พรุ่งนี้ เพราะว่าครับผมเนาะ ตอนนี้นะครับบ้านพี่ต่ายพายุเข้าครับผมเนาะ นี่ครับผม รอก่อนนะครับ พรุ่งนี้ครับ ไม่เกิน 10 โมงครับผมเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีเลขหลานสาวแม่น้องคำแพงให้ด้วยครับ เข้ามาแล้วสี่งวดติดต่อกันนะครับ เลขหลานสาวแม่น้องคำแพง งวดที่แล้วเข้าตกกันครับ 85 ครับผมเนาะ สี่งวดติดต่อกันครับ ไม่ได้โม้ครับ ของแท้ครับผมเนาะ รอพรุ่งนี้นะครับ คลิปนี้เป็นของพี่ทอพารวย เดี๋ยว พา FC ทางช่องไปดูเลขหลวงตาก่อน ส่งมาให้ยังไม่ส่งมาให้เลยเลขหลวงตา นี่ครับ687 3ตัวตรง227 3ตัวตรง แล้วก็ล่าง85งวดที่แล้วแล้วก็นี่ครับ563ครับ เลขหลวงตานะครับผมเนาะ ผมรอก่อนนะครับยังไม่ได้นะครับผมเนาะถ้าได้แล้วจะรีบนำมาลงให้ FC ทางช่องนะครับ มาครับผมมาดูของพี่ทอพารวยดีกว่าครับ นี่ครับ โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยครับบนครับ57 657 59 659 77 377นะครับ ล่าง52แล้วก็59นะครับพี่ทอพารวยนะครับ นี่ครับชุดเต็มนะครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายพี่ทอพารวยครับ มาครับผมจะไม่เขียนให้ FC ทางช่องครับผมเนาะ พี่ทอพารวยนะครับ ทอพารวย งวดที่แล้วไม่เข้านะครับแต่ว่างวดก่อนเข้าที่7887นะครับ บนครับ บน เอาชุด3ตัวก่อนดีกว่าชุด3ตัวมี3หางครับมี6 5 7 6 5 9ครับ3 7 7ครับ แล้วก็ชุด2ตัวครับมี5 7 5 9 7 7นะครับ ส่วนล่างครับล่างนะครับ ล่างให้มา2คู่นะครับล่างให้มา2คู่ครับ5 2แล้วก็59นะครับ52แล้วก็59นะครับเดี๋ยวผมดูก่อนสิ วิ่งอะไรบน อันนี้แนวทาง ล่าง เด่น5อ๋อเด่น5กับ6เน้นที่5แนวทางบนผมดูก่อนนะครับ วิ่ง5กับ7อ๋อบน5กับ7ล่าง บน5กับ7นะครับ ล่างครับล่าง 5 นะครับผมเนาะ 5 กับ 6 ตัด 6 ทิ้งเหลือ 5 เม็ดเดียวครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ นี่ครับ เน้นตัวไหนเอ่ยดูก่อนสิ ดูก่อนเน้นตัวไหนเอ่ย เน้นที่ ไม่มีเน้นให้นะครับ มีแค่แบบนี้ให้มาครับผมเนาะ ไม่เน้นมานะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะของพี่ทอพารวยนะครับ 2/5/68 ครับ พี่ทอพารวยนะครับ มาแคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ พี่ทอพารวยครับงวดนี้ให้มาครับ บนครับเด่นที่ 5 กับ 7 ครับ ชุด 3 ตัวครับ 6 5 7 6 5 9 3 7 7 นะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวบนครับมี 5 7 5 9 แล้วก็ 77 นะครับ ล่างเด่นที่ 5 ครับ 5 2 5 9 นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผม FC ทางช่องนะครับ <coughs> แคปหน้าจอครับผมเนาะ ของพี่ทอพารวยนะครับ ของพี่ทอพารวย ซึ่งตรงกันบน 59 ล่าง 59 นะครับผมเนาะนี่ครับ ตรงกัน 59 ครับผมเนาะทั้งบนทั้งล่างครับ กระสุดท้ายนี้ครับกับขออวยพรให้ FC ทางช่อง ที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบอย่าลืมเด้อครับผม ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันกับของ เลขหลานสาวแม่น้องคำแพง แล้วก็ของพี่ต่ายอลับแลนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันไหมครับ สวัสดีครับ